เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่สองร้อยหก เมื่อคิดถึงตรงนี้ หลัวอีหนิงก็ไม่กล่าวสิ่งใดอีก นางมองบุรุษที่กำลังนอนหนุนอยู่บนต้นขาของตน คราก่อนที่ท่านพ่อทำเรื่องแจกจ่ายเกลือที่ชายแดน จนก่อให้เกิดปัญหาครั้งใหญ่ หากไม่ใช่เพราะเขาช่วยปกป้องจัดการ เกรงว่าจวนอิงกัวกงคงต้องเกิดหายนะใหญ่หลวง ตอนที่นางให้กำเนิดสือเกอ หากเขาไม่อยู่ข้างกาย เกรงว่านางคงต้องถูกหมอตำแยทำให้กระบวนการต้องล่าช้าแล้ว ยังมีเรื่องราวในราชสำนัก ภารกิจนับไม่ถ้วนของแว่นแคว้นและประชาชนราษฎรทั่วไป นอกจากนี้ยังมีนาง มีลูก และยังมีตระกูลหลัว ภาระหนักอึ้งถึงเพียงนี้ นางยังเคยขบคิดถามตนเองว่า หากนางต้องไปอยู่ในสถานะตำแหน่งของเขาจะเป็นอย่างไร อยู่ในสถานะตำแหน่งที่ไม่มีผู้ใดช่วยเหลือได้ ทุกย่างก้าวอาจเกิดความผิดพลาดได้ตลอดเวลา ดังนั้นเขาจึงต้องระมัดระวังรอบคอบ ไตร่ตรองให้ครอบคลุม สิ่งที่นางสามารถทำได้ ก็มีเพียงเมื่อเขากลับมา นางจะเป็นสถานที่ที่ช่วยให้เขาได้ผ่อนคลาย ได้นอนหลับอย่างไร้ความกังวล ยามนี้มิใช่ว่าเขากำลังนอนอย่างผ่อนคลาย ไร้กรอบป้องกันอยู่ในอ้อมกอดของนางหรอกหรือ ชาติภพนี้เห็นได้ชัดว่าเขามีความใส่ใจในราษฎรมากกว่าอดีตชาติ บางทีอาจเป็นเพราะอิทธิพลของสีเหวยและหยางหลิง เขาจึงขบคิดไตร่ตรองนโยบายของราชสำนักเสียใหม่ แต่ก็ใช่ว่าจะไร้ช่วงเวลาที่ผิดพลาด ในเมื่อหนทางข้างหน้าเป็นเส้นทางที่ไม่อาจล่วงรู้ มีบางคราที่นางมองแผ่นหลังของเขาในยามเขียนอักษรในห้องหนังสือ จู่ๆก็รู้สึกยกย่องชื่นชมเขาขึ้นมา ครั้นเห็นเขานอนหลับสนิทแล้ว หลัวอีหนิงจึงก้มศีรษะ จุมพิษลงบนหัวคิ้วที่ขมวดเล็กน้อยของเขา ยามนี้สองพ่อลูกต่างนอนอยู่ในห้องของนาง นางจึงหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน โดยไม่ได้คิดสิ่งอื่นใดให้มากความ ผ่านไปครู่หนึ่งหลัวฮั่นก็ตื่น เขาขยี้ดวงตาลุกลงจากเตียง เมื่อเห็นบิดานอนอยู่บนต้นขาของมารดา ก็รู้สึกไม่สบอารมณ์เล็กน้อย พ่อของเขายึดครองท่านแม่ไว้ทุกวัน ไม่ง่ายเลยกว่าเขาจะถูกส่งตัวกลับมาสักครั้ง แต่เขาก็ยังเห็นท่านพ่อนอนอยู่ในอ้อมแขนของท่านแม่ ส่วนเขานอนอยู่บนเตียงโดดเดี่ยวเพียงลำพัง ทว่าหลัวฮั่นก็ไม่กล้าร้องไห้ ในวัยเยาว์เขาเคยถูกท่านพ่อสั่งลงโทษ คัดอักษรยิงธนูเพราะร้องไห้งองแงด้วยเรื่องนี้ แต่ต่อให้เขาจะร้องไห้อย่างไรก็ไร้ประโยชน์ ท่านพ่อยืนกรานจะแก้ไขนิสัยทำตัวเกาะติดของหลัวฮั่นให้จงได้ หลัวฮั่นที่อายุแปดขวบ จึงทำได้เพียงยืนข้างกายหลัวอีหนิงอย่างสะกดกลั้น เขาดึงชายเสื้อของนางไปมา พลางกล่าวเสียงกระซิบ ท่านแม่ ข้าอยากกินขนมแป้งนึ่ง ก่อนจะสำทับอีกประโยค ที่ท่านทำ สหายน้อยหลัวฮั่นเรียกขานอาหารทุกสิ่งที่ทำจากแป้งสาลีแป้งข้าวเจ้าว่าขนมแป้งนึ่ง สหายน้อยหลัวฮั่นในวัยแปดขวบ ได้เรียนรู้กลยุทธ์สำคัญที่มีชื่อเรียกว่าส่งเสียงบูรพาฝ่าตีประจิม นี่จะเป็นทักษะที่มีบทบาทสำคัญในการเล่าเรียนใช้ชีวิตของเขาในภายภาคหน้า วันนี้หลัวอีหนิงจะปฏิบัติตามคำร้องขอของเขาอย่างไร้เงื่อนไข บุตรชายอยากกินขนมแป้งนึ่ง เช่นนั้นก็ทำเสีย นางลูบศีรษะของบุตรชายก่อนจะเคลื่อนตัวหลัวสันยวนออกอย่างระมัดระวัง เพื่อลุกขึ้นไปนวดแป้งที่ห้องครัว เมื่อหลัวอีหนิงจากไป หลัวสันยวนก็ลืมตาขึ้น หลัวฮั่นกล่าวเสียงกระซิบ ท่านพ่อ ท่านแซงหลับ เพื่อเสพสุขกับความอ่อนโยนของภรรยา เหตุใดเขาจะเสแสร้งสักครั้งไม่ได้ หลัวสันยวนไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อันใด เขายิ้มพลางลูบศีรษะของบุตรชาย มา ฮั่นเกอ ตามพ่อมา วันนี้พ่อจะสอนเจ้าอ่าน พิชัยสงครามซุนจือ ก่อนที่เขาจะสำทับอีกประโยค หากท่องไม่จบ ไม่อนุญาตให้กินขนมแป้งนึ่ง รอจนหลัวอีหนิงยุ่งวุ่นวายอยู่ในครัวเสร็จเรียบร้อย ในที่สุดขนมแป้งนึ่งพุทราที่เพิ่งนึ่งเสร็จ ก็ถูกนำมาวางบนโต๊ะ สหายน้อยหลัวฮั่นนั่งอยู่หน้าโต๊ะหนังสือ ท่องสามสิบหกกลยุทธ์อย่างมีระเบียบแบบแผน หากไม่กินก็จะเย็นแล้ว หลัวอีหนิงอยากให้บุตรชายได้กินก่อน ในเมื่อนางต้องลำบากกว่าค่อนวัน กว่าจะทำออกมาได้ แม้รสชาติจะไม่โดดเด่น ยังห่างชั้นกับแม่ครัวทำนัก แต่ไม่รู้เพราะเหตุใดหลัวฮั่นจึงชอบกินมาก เย็นแล้วอย่างไร เขากินเย็นไม่ได้หรือ น้ำเสียงของหลัวเซินหยวนราบเรียบ เขาดึงมือของอีหนิง ไปเถิด ข้าจะไปคารวะท่านแม่เป็นเพื่อนเจ้า เขาไม่ปล่อยให้นางได้กล่าวสิ่งใด ก็จูงมือนางออกจากประตูไป สหายน้อยหลัวฮั่นท่องหนังสือจนเทียนบนเชิงเทียนมอดไหม้หมดเล่ม จึงได้วางหนังสือลง ขนมแป้งนึ่งพุทราแน่นอนว่าเย็นหมดแล้ว ท่านแม่ก็ไม่อยู่แล้ว มีเพียงเงาจากแสงเทียนที่วูบไหวไปทั่วห้อง ในใจของสหายน้อยหลัวฮั่นปรากฏคำคำหนึ่งขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ตระหนี่ เขาไม่เคยพบผู้ใดที่มีจิตใจตระหนี่เท่าพ่อของเขามาก่อน จิตใจคิดแค้นรุนแรงยิ่งนัก สหายน้อยหลัวฮั่นเช็ดหางตา กัดขนมแป้งนึ่งพุทราที่เย็นชืด พลางท่องหนังสือต่อไป สหายน้อยหลัวฮั่นในวัยแปดขวบ จึงได้เข้าใจหลักการหนึ่ง อย่าได้แย่งชิงสิ่งใดกับท่านพ่อ เพราะมันไม่มีวันสำเร็จ สี่ปีผ่านไป ความสูงของหลัวฮั่นเพิ่มขึ้นราวกับบ้าคลั่ง ไม่นานความสูงของเขาก็ล้ำหน้าหลัวอีหนิง เติบโตเป็นหนุ่มน้อยคนหนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับอีหนิง จึงไม่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมเช่นในวัยเยาว์แล้ว เขาเพิ่งกลับมาจากการร่ำเรียนที่กัวจื่อเจียน สภาพดูอิดโรย น้องสาวที่เพิ่งมีฟันขึ้น ซบอยู่ในอ้อมกอดของมารดา น่าสะพรึงยิ่งนัก บุตรชายมีรูปลักษณ์ละม้ายคล้ายคลึงกับหลัวเซินหยวนก็ช่างเถิด ทว่าบุตรสาวก็ยังมีหน้าตาเหมือนพ่อของนาง เด็กน้อยที่ถูกห่อหุ้มอยู่ในเสื้อกันหนาวผ้าไหมสีชมพู กอดขาขบแทะเท้าของตน ส่งเสียงอื้ออ้ามีความสุขไปตามประสา เป็นเวลานานแล้วที่ท่านแม่ไม่ได้พบเขา นางอยากจะลุกขึ้นมากอดเขา แต่เพราะในมืออุ้มน้องสาวอยู่จึงไม่สะดวก นางทำได้เพียงยิ้มและกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้ว ท่านพ่อของเจ้ากำลังรอเจ้าอยู่ที่ห้องหนังสือ นางรู้ว่าลูกไม่สนิทสนมกับนางเช่นแต่ก่อน หลัวฮั่นก้มศีรษะลงอย่างมีมารยาท รอข้าไปพบท่านพ่อแล้วจะกลับมาคารวะท่าน เขาค่อยๆก้าวห่างออกไป พอนึกถึงเจ้าก้อนน้อยสีชมพูในอ้อมกอดของมารดา หัวใจก็ราวกับกำลังหลั่งโลหิต แย่งจากท่านพ่อไม่สำเร็จก็ช่างเถิด ทว่าแม้แต่น้องสาวที่ยังไม่ประสีประสา เขาก็แย่งไม่ชนะ ส่วนน้องชายรองที่ชอบการร่ายรำฟันดาบ ได้ติดตามท่านตาไปแล้ว ในตระกูลเขาสนิทสนมกับท่านตามากที่สุด หลัวฮั่นชอบท่านน้าเหวยถิง แต่ก็ยังไร้โอกาสไปเยี่ยมเยือนอีกฝ่าย เขาเป็นบุตรชายคนโต ต้องแบกรับความรับผิดชอบของตระกูลหลัว แบกรับเส้นทางของตระกูลหลัวในภายภาคหน้า นี่คือสิ่งที่ท่านพ่อคาดหวังในตัวเขา ดังนั้นเรื่องอื่นค่อยว่ากันในภายหลัง เขาไม่ใช่เด็กแล้ว ต่อไปความสำคัญของท่านแม่ก็จะยิ่งน้อยลงโดยปริยาย หลัวฮั่นทอดถอนใจ อย่างไรก็ตาม ท่านพ่อดูจะพอใจกับสิ่งนี้มาก ตอนพิเศษสอง เหมันอันเหน็บหนาว ฮูหยินสามเฉิงอยู่ในห้องที่มีการเผาตี้หลง เฉิงหลางในวัยเยาว์ถูกจับจูงมาถึงนอกห้องของฮูหยินสามเฉิง เขายังไม่ได้เดินเข้าไปใกล้ ก็เห็นร่างผายผอมของท่านแม่ที่กำลังคุกเข่าอยู่หน้าประตูเรือนของฮูหยินสี่เฉิง มารดามีรูปโฉมงามสะคราญ ในตาอ่อนละมุน ริมฝีปากทั้งบางและอ่อนนุ่มดุจกลีบบุปผา ความงดงามตราตรึงเยี่ยงนี้ ตรงกับคำกล่าวที่ว่างามรันจวน ยามนี้นางกำลังก้มศีรษะลง ไม่เอื้อนเอ่ยสิ่งใด เฉิงหลางจับมือของสาวใช้ชราแน่น สาวใช้ชราจึงตบหลังมือของเขาเบาๆ หลางเกอ รีบไปกอดมารดา แล้วร้องไห้เร็วเข้า ท่านพ่อของท่านอยู่ในนั้น อีกไม่นานก็คงได้ยิน เฉิงหลางกระพริบตาปริบๆ ดวงหน้าเล็กอ่อนเยาว์ของเขางดงามเหมือนมารดา เขาเอ่ยถามเสียงเบา หมัวมัว เหตุใดอีเหนียงจึงถูกสั่งให้คุกเข่า จะอย่างไรท่านแม่ก็เป็นบุตรีของอนุจากจวนหนิงยวนโห สาวใช้ชาราทอดถอนใจเนิบยาว เมื่อบุตรีจากจวนหนิงยวนโหแต่งออกมาแล้ว ผู้ใดจะสามารถยื่นมือเข้ามายุ่งเกี่ยวถึงที่นี่ได้ แม้ในจวนจะยังมีพี่ชายน้องชายที่ให้การช่วยเหลือนางได้ แต่กระนั้นก็ไร้ซึ่งประโยชน์อันใด คนของตระกูลเฉิงไม่เคยวางพวกเขาอยู่ในสายตา ประโยคนี้เมื่อกล่าวออกไป นางเองยังรู้สึกละอายใจ อีเหนียงมาจากตระกูลที่ดี จะอย่างไรก็ถือเป็นอนุชั้นสูง ไม่ใช่พวกอนุชั้นต่ำที่สามารถตบตีด่าทอขายออกไปได้ตามอำเภอใจ หากไม่ใช่เพราะทำผิดโทษเจ็ดครับ จะถูกสั่งให้คุกเข่าหรือ สาวใช้ชรากล่าวเสียงกระซิบ ท่านเพียงเดินเข้าไปร้องไห้ ทำให้ท่านพ่อของท่านใจอ่อน อีเหนียงก็จะได้รับการอภัยแล้ว พูดแล้วสาวใช้ชราก็ส่งเสียงงึมงำขึ้นมาอีกครั้ง โดยสรุปคือมีผู้ใดบ้างที่ไม่ชอบโฉมงาม เสี่ยวเฉิงหลางในวัยหกขวบ ค่อยๆก้าวไปด้านหน้า ด้วยความขลาดกลัว เขาไม่รู้ว่าจะต้องร้องไห้อย่างไร เพื่อทำให้ท่านพ่อใจอ่อน เขายืนอยู่ชั่วครู่ แต่ก็ยังไม่ร้องไห้ออกมา เขามองไปด้านหน้ายังสับสนมึนงง สาวใช้ชราผู้นั้นเดินเข้ามา นางทอดถอนใจ ช่างไร้ประโยชน์ นางยื่นมือออกไปหยิกแขนเล็กๆของเขาอย่างแรง ท่ามกลางความเหน็บหนาวรุนแรงของเหมัน ทันทีที่ผิวอ่อนนุ่มบอบบางของเด็กน้อยที่อยู่ภายใต้เสื้อกันหนาวถูกหยิก ความเจ็บปวดก็พลันบังเกิด ในที่สุดเสี่ยวเฉิงหลางก็ร้องไห้ออกมา สาวใช้ชาราพลูลมหายใจ มิใช่ว่านางใจเหี้ยม แต่หากไร้มารดา เด็กคนนี้จะไม่ถูกกลืนกินทั้งเป็นในตระกูลเฉิงหรอกหรือ แม้มารดาผู้นี้จะปฏิบัติต่อเขาอย่างขอไปทีก็ตาม แต่การมีนางอยู่ย่อมดีกว่ามาก ในที่สุดเสียงร้องไห้ของเด็กน้อยก็ดึงดูดความสนใจของผู้ที่อยู่ภายในห้อง ทว่าดวงตาของลู่อีเหนียงกลับไม่ชำเลืองมองมาแม้สักนิด ยังคงจับจ้องอยู่ที่ประตู สาวใช้ชรามองร่างดื้อรั้นโดดเดี่ยวนั้น ในใจมีเพียงความรู้สึกเดียว โง่เขลา บุตรสาวอนุแห่งจวนโหผู้หนึ่ง แม้จะไม่เป็นที่โปรดปราน แต่การแต่งให้ครอบครัวธรรมดา เป็นภรรยาเรียบง่าย ย่อมเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ถ้าว่านางกลับชอบผู้ที่มีภรรยาห้องหลักแล้ว ผลของการดื้อรั้นนี้ทำให้นางจำเป็นต้องโดดเดี่ยวเข้มแข็ง ในช่วงปีแรกๆ นายท่านสามเฉิงยังรักเอ็นดูนาง แต่ช่วงสองปีที่ผ่านมา เมื่อโฉมงามถูกดูจนเบื่อแล้ว ก็ต้องตกอยู่ในสภาพเยี่ยงนี้ หากตนมีชาติกำเนิดเช่นนี้ ชีวิตคงต้องดีกว่าลู่อีเหนียงผู้นี้มาก หากนี่ไม่เรียกว่าโง่เขลา แล้วจะให้เรียกว่าอะไร ไม่มีผู้ใดรู้ว่าเสียงร้องไห้นี้ดังอยู่นานเท่าไหร่ทว่าผู้ที่ออกมาจากด้านในเป็นคนแรก กลับไม่ใช่นายท่านสามเฉิง แต่เป็นเด็กอ้วนตัวน้อยที่มีอายุมากกว่าเสี่ยวเฉิงหลางหนึ่งปี เขาสูงกว่าเฉิงหลางหนึ่งช่วงศีรษะ สวมเสื้อกันหนาวผ้าแพรเนื้อหนาที่บุขอบด้วยขนสัตว์ กางเกงผ้าไหมสีดำ หมวกครอบศีรษะหนังเสือ เมื่อเทียบกับเฉิงหลางที่บอบบางกว่า เขาจึงดูประหนึ่งก้อนกลมบนใบหน้าของเจ้าอ้วนน้อยผู้นั้น ปรากฏความชั่วร้ายออกมา ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นหิมะโปรยปลาย ลมหายใจที่เขาพ่นออกมาล้วนแปรเปลี่ยนเป็นไอขาว เขาเดินเข้าไปถีบเสี่ยวเฉิงหลาง ปากก็ตะโกนด่า ข้าให้เจ้าร้องไห้หรือ ให้เจ้าร้องไห้หรือ น่ารำคาญเสียจริง ใต้พื้นรองเท้าล้วนเป็นหิมะ เสี่ยวเฉิงหลางถูกถีบสองทีก็ล้มลงไป พื้นรองเท้าเย็นเยียบที่เปรอะเปื้อนหิมะ เหยียบอยู่บนใบหน้าของเขา เขายิ่งร้องไห้ดังขึ้น พื้นหิมะหนาวเย็น เขาพยายามดิ้นรนอย่างไม่อาจสะกดกลั้น สาวใช้ชราไม่เข้าไปยุ่งในขาแรก แต่เมื่อเห็นคนทั้งกลุ่มเดินออกมาจากในห้อง ก็รีบเข้าไปดึงรั้ง คุณชายรองของข้า คุณชายสี่เพิ่งหายดี ยังทนการทุบตีไม่ได้นะเจ้าคะ เมื่อบุรุษด้านหน้าที่เดินออกมาอย่างเร่งรีบเห็นภาพเหตุการณ์นี้ ใบหน้าก็พลันเปลี่ยนเป็นดำคล้ำ เฉิงเซิน เจ้าหยุดประเดี๋ยวนี้ ผู้ใดสั่งสอนกฎเกณฑ์ให้เจ้ากัน เจ้ายังกล้าทำร้ายน้องชายอีก มีสตรีหน้าตางดงามอีกคนหนึ่งเดินตามมาเบื้องหลัง ครั้นเห็นบุรุษผู้นั้นกำลังตำหนิบุตรชายของตน ก็ร้องตะโกนออกมาอย่างปวดใจ ท่านพี่ เซินเกอเป็นเพียงเด็กที่ยังไม่รู้ประสา เขาเพียงเล่นกับน้องชายเท่านั้น เซินเกอ เจ้ารีบประคองน้องชายขึ้นมาเร็วเข้า แล้วยอมรับผิดกับพ่อของเจ้าเสียดีๆ ในสายตาของเสี่ยวเฉิงหลาง เหตุการณ์ทั้งหมดนี้สับสนวุ่นวายยิ่งนัก มีหลายคนกำลังส่งเสียง ท่านพ่อดึงเจ้าอ้วนพี่ชายรองออกไปด้วยความโมโห แต่กลับถูกฮูหยินสามเฉิงขัดขวางไว้ ยังมีฮูหยินผู้เฒ่าเฉิง ที่เมื่อได้ยินก็รีบปรี่เข้ามาอย่างรวดเร็ว เพื่อปกป้องหลานชาย นางกำมือแน่นอยู่นานค่อนวัน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลงมือ และแน่นอนว่าอีเหนียงไม่ต้องถูกทำโทษให้คุกเข่าอีกต่อไป ถ้าว่าเขาเล่า เขาจดจำได้เพียงรองเท้าเปื้อนหิมะเย็นเยียบที่เหยียบลงบนใบหน้าของเขา เมื่อกลับมาถึงเรือนเล็กๆของตน ลู่อีเหนียงก็นั่งลงข้างโต๊ะจิบน้ำชา นางกล่าวตำหนิสาวใช้ชารา ผู้ใดให้เจ้าพาเขาไป น่าอับอายยิ่งนัก สาวใช้ชารากล่าว อีเหนียง หากไม่ทำเช่นนี้ ท่านต้องคุกเข่าจนพิการเป็นแน่ ต่อให้ข้าต้องคุกเข่าจนพิการ ก็ไม่มีทางก้มศีรษะให้นางแพทย์สยานั่น ลู่อีเหนียงกล่าวเสียงเหยียดหยัน นางแพทย์สยานั่นใส่ร้ายข้าต่อหน้าทรงหลาง กล่าวว่าข้าเป็นเพียงอนุที่มีศักดิ์ไม่เท่านาง สาวใช้ชาราลอบคิดในใจ เดิมท่านก็เป็นเพียงอนุที่มีศักดิ์ด้อยกว่านาง ถ้าว่าคำกล่าวนี้ต่อให้นางมีความกล้าอีกหนึ่งร้อยเท่า ก็ไม่กล้ากล่าวออกไป นางยังต้องอาศัยลู่อีเหนียงกินข้าว ไม่ว่าอย่างไรอีเหนียงท่านนี้ก็เป็นถึงบุตรีแห่งจวนหอ ทั้งยังให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง เพียงอีกฝ่ายไม่สร้างปัญหา ผู้ใดจะสร้างความลำบากให้ได้ อย่างไรก็ดีกว่าอนุชั้นต่ำ ที่ทั้งวันเอาแต่เจียมเนื้อเจียมตัว กลัวความเดือดร้อนจะตกจากฟากฟ้าเหล่านั้นมาก นางพยายามเกลี้ยกล่อมลู่อีเหนียงอย่างอดทน ทั้งสองคนเริ่มสนทนากันอย่างลับๆ ส่วนเด็กน้อยที่ถูกทำร้าย หลังจากเพิ่งฟื้นจากอาการป่วยหนัก กลับต้องหิวโซ เพราะจวบจนบัดนี้ก็ยังไม่มีอาหารตกถึงท้อง ทว่าไม่มีผู้ใดสนใจเขา เสียงที่เฉิงหลางได้ยินเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นเสียงแตกพร่า ร่างของสาวใช้ชาราและอีเหนียงเริ่มเปลี่ยนเป็นพร่ามัว ต่อมาเขาทั้งหิวทั้งอ่อนเพลีย ขดตัวอยู่บนเตียงอุ่นที่ก่อไฟจนร้อนจัด ก่อนจะสลบไป เขาสลึมสลือได้ยินเสียงคนเหล่านั้นสนทนากัน ทรงหลาง หากไม่ใช่เพราะการทำร้ายครานั้นของคุณชายรอง หลางเกอของข้าจะมีไข้ขึ้นสูงไม่ยอมลดเช่นนี้หรือ คุณชายรองไม่ได้รับบาดเจ็บแม้เพียงนิด แต่หากหลางเกอของข้าไข้ขึ้นสูง จนกระทบกระเทือนต่อสมองจะทำเยี่ยงไร ข้ามีลูกเพียงคนเดียวเท่านั้น เสียงร้องไห้คร่ำครวญนี้เป็นเสียงของอีเหนียงของเขา เฉิงหลางลืมตาขึ้นอย่างสับสน ก็เห็นสาวใช้ตัวน้อยที่กำลังคุกเข่าป้อนยาให้เขาอยู่ข้างเตียง จากนั้นท่านพ่อก็ตบโต๊ะทำการตัดสินใจ เจ้าเด็กอ้วนนั่นถูกสั่งเฆี่ยนเป็นการลงโทษ ส่วนอีเหนียงได้รับโอกาสให้กลับไปเยี่ยมบ้านมารดาครั้งหนึ่ง การตกแต่งเป็นอนุย่อมไม่มีบ้านมารดา แต่ผู้ใดให้ลู่อีเหนียงแต่งออกมาจากจวนโหกันเล่า เป็นผู้ใดที่ทำให้ลู่อีเหนียงต้องได้รับความเจ็บช้ำทางใจกันเล่า การกลับบ้านมารดาจึงถือเป็นการแสดงอำนาจบารมีให้ฮูหยินสามเฉิงได้ประจักษ์ ลู่อีเหนียงมีความสุขอย่างยิ่งยวด เสี่ยวเฉิงหลางที่เพิ่งฟื้นจากอาการป่วยหนักอีกครั้ง ถูกอุ้มขึ้นไปบนรถม้า เขาติดตามอีเหนียงกลับไปที่จวนหนิงยวนหอ เขารู้ว่าตนมีท่านน้าคนหนึ่งที่จวนหนิงยวนหอ ท่านน้าเพิ่งแต่งรับภรรยา เรื่องเหล่านี้เป็นสาวใช้ชราที่บอกเล่าให้เขาฟัง เขาไม่รู้ว่าจวนหนิงยวนโหมีลักษณะอย่างไร ที่นั่นจะมีคนทำร้ายเขาหรือไม่ หรือเขาจะต้องป่วยอีกครั้งหรือไม่ การป่วยทำให้รู้สึกทรมานเหลือเกิน สาวใช้ชราอุ้มเขาลงจากรถมา พวกนางพาเขาเดินผ่านสวนป่าไผ่เล็กๆ ผ่านทางเดินศิลาที่เต็มไปด้วยดอกล่าเหมย ก่อนจะถูกพาตัวเข้าไปในประตู จวนโหย่อมใหญ่โตโออา สว่างไสวกว่าเรือนหลังน้อยของพวกเขา เขาเห็นนางยืนอยู่ตรงประตู รอต้อนรับพวกเขา นางสวมเป้ยจื่อยาวสีชมพูลายดอกกล้วยไม้ขาว กระโปรงปักลายสีฟ้าเข้ม ช่วงเอวห้อยถุงหอมสามสี่ถุง นางฉีกยิ้มตาหยี ครั้นนางยิ้ม บริเวณแก้มซ้ายจะปรากฏลักยิ้มที่มีเพียงด้านเดียวเท่านั้น ยามนางไม่ยิ้มจะดูสุขุมสำรวม แต่เมื่อยิ้มขึ้นมา แก้มด้านหนึ่งจะปรากฏลักยิ้ม ขับให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ นี่คืออาหลางใช่หรือไม่ นางยื่นมือออกมาอุ้มเขา เฉิงหลางไม่ทันหลบ จึงถูกนางกอดเต็มอ้อมกอด นางน่าจะอยู่ภายในห้องที่มีการเผาฟืนเป็นเวลานาน บนร่างจึงยังมีกลิ่นหอมของถ่านฟืน ราวกับเขาถูกเตาอุ่นใบใหญ่โอบอุ้มไว้ เป็นเตาอุ่นใบใหญ่ที่มีแขนยาว เฉิงหลางจับจ้องนางด้วยดวงตาโตๆ ก่อนจะพบว่านางกำลังมองตน ก่อนส่งเสียงตกตะลึงออกมา ช่างเป็นเด็กที่มีหน้าตางดงามเหลือเกิน แต่ไรมาก็ไม่เคยมีผู้ใดกล่าวชมว่าเขางดงาม ฮูหยินสามเฉิงมักมองเขาด้วยแววตาเย็นชาสามส่วน สำหรับอีเหนียง หัวใจทั้งดวงของนางโผไปอยู่บนร่างของบิดาแล้ว ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงบ่าวรับใช้คนอื่นๆ พวกเขาย่อมไม่กล้ากล่าวชมคุณชายคนหนึ่งว่างดงาม นางชอบเด็กหน้าตาสะสวย เสี่ยวเฉิงหลางหน้าตาประหนึ่งตุ๊กตากระเบื้องเคลือบ เพราะอาการป่วยทำให้ผิวของเขาดูซีดขาวเล็กน้อย จึงยิ่งขับให้งดงามยิ่งนัก นางอยากเลี้ยงเขาเหลือเกิน นางจะจับเขาแต่งตัวให้งดงาม ให้เขากินอยู่ดีๆ เลี้ยงให้เขาอ้วนท้วนสมบูรณ์ นั่นเป็นครั้งแรกที่เฉิงหลางได้พบหลัวอีหนิง คนผู้นี้ หลัวอีหนิง หลัวอีหนิง ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ